ในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานี่มีเรื่องของกระแสการแจ้งเรื่องของการกระทำทุจริตหรือว่าการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งบ้างไหมครับ
ครับไม่ได้มีรายงานเข้ามาเลยนะครับก็ได้ติดตามถามเมื่อเช้านี้อีกครั้งหนึ่งว่ามีรายงานเรื่องที่ว่าคืนวันสุนัขเห่าหรือหมาหอนเนี่ยขอโทษนะครับที่ใช้คำนี้ มีรายงานข่าวไหมณขณะนี้ยังไม่มีซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีนะครับเดี๋ยวตอนเย็นก็จะติดตามอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนช่วงประมาณสี่โมงเย็นก็จะให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็จะตอบประเด็นนี้ด้วยครับ
ครับ วันนี้เราคาดหวังกับการที่พี่น้องประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์มากน้อยแค่ไหนหรือว่าเราตั้งเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
ครับก็คาดหวังเต็มที่ครับขอเริ่มจากเอาตัวเลขเมื่อปีหกสามนะครับในธันวาหกสามที่เราเลือกอบจเนี่ย ทั่วประเทศจะออกมาใช้สิทธิ์ หกสิบสองจุดแปดหก เพราะฉะนั้นครั้งนี้ในภาพรวมทั่วประเทศนะครับคะแนนเฉลี่ยของการที่มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เราจึงตั้งเอาไว้ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับจังหวัดที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เยอะ ดังเช่นพัทลุงเนี่ยคราวที่แล้วเขา เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็หวังว่าน่าจะสูงกว่านั้นนะครับเพราะประชาชนตื่นตัวมากกว่าครั้งที่แล้วอย่างเชียงใหม่เนี่ยถือเป็นอันดับห้าเชียงใหม่เป็นจังหวัดที่ใหญ่นะครับมีสี่สิบสองเขตเลือกตั้งมีหน่วยเลือกตั้ง สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า หน่วยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดหนึ่ง นะฮะ เจ็ดสิบเอ็ดจุดเก้าห้า เพราะฉะนั้นคราวนี้ทีมกกตนะครับทั้งหมดเลยครับทีมกกตที่จังหวัดเชียงใหม่นี่ก็คาดหวังว่าเชียงใหม่น่าจะมาให้ได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลำพูนซึ่งเป็นรองแชมป์ครั้งที่แล้วเนี่ยของเขา เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดหก เขาก็ตั้งความหวังว่าจะออกมาใช้สิทธิ์กันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆครับ
การเปลี่ยนจากวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์ค่ะ จะไม่มีผลกับตัวเลขผู้มาใช้สิทธิ์
เราคำนึงครับว่ามีการเปลี่ยนแต่ก็มีเหตุจำเป็นดังได้ชี้แจงไปหลายครั้งแล้วนะครับแต่เราก็เพิ่ม บทบาทในการประชาสัมพันธ์ให้ให้มากยิ่งขึ้นกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมานะครับ ส่วนกระบวนการขอความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆเนี่ยก็ได้ทำหนังสือไปถึงกระทรวงแรงงานและกระทรวงอุตสาหกรรมตั้งแต่เนิ่นๆแล้วนะครับตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเพื่อให้เขาแจ้งหน่วยงานและก็สถานประกอบการให้ความร่วมมือในการอนุญาตให้ผู้ที่ต้องทำงานวันนี้ออกมาใช้สิทธิเลือกตั้งขอความร่วมมือไประดับประเทศนะครับส่วนในระดับจังหวัดเนี่ย ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ขอให้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทุกจังหวัดมีหนังสือแจ้งสภาหอการค้าและก็สภาอุตสาหกรรมประจำจังหวัดเพื่อให้ความร่วมมือนะครับข่าวดีที่ตามไว้เมื่อวานนี้ที่ไปพูดคุยกับทีมของเราที่ลำพูนนะครับก็ได้รับแจ้งว่ามีหลายโรงงานที่จะให้วันนี้เป็นวันหยุด เพื่อให้ลูกจ้างออกไปใช้สิทธิ์นะครับอันนี้ก็เป็นพัฒนาการที่แสดงให้เห็นว่ามีการร่วมมือกันอย่างจริงจังครับก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับ
แล้วเรื่องในการที่จะใกล้ปิดหีบแล้วใช่ไหมคะประชาชนก็จะให้ความสนใจในการที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชันกกตค่ะมั่นใจมากแค่ไหนคะว่าจะไม่มีล่มอีกแล้ว
ครับเราก็พยายาม สร้างความมั่นใจในจุดนี้เสมอนะครับถึงเวลาที่จะใกล้ ปิดหีบและจะเริ่มรายงานผลนะครับเราก็ตระหนักดีครับทุกภาคส่วนตระหนักดีนะครับว่าจะต้องมีประชาชนเข้าไปสนใจเพราะฉะนั้นเราก็ได้ทำให้มั่นเราจะพยายามสร้างความมั่นใจที่สุดว่าระบบจะไม่ล่มนะครับ ที่ที่เรา <coughs> ประกาศไว้ก็คือว่าการติดตามผลการเลือกตั้งเนี่ยนะครับนอกจากไปไปดูที่ศูนย์ราชการซึ่งคงไม่สะดวกทุกท่านนะครับสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์สองเว็บไซต์และก็เว็บไซต์กกตอีกอันหนึ่งนะครับและใน Smart Vote ซึ่งผมก็เมื่อเช้านี้ก็กำชับอีกทีว่าเอาให้แน่ใจทำให้เต็มที่อย่าให้แน่นเพราะถึงเวลาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคนจะเข้าไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกอย่างจะสามารถบริหารจัดการได้ให้เป็นไปตามที่ได้กล่าวเอาไว้นะครับการรายงานจะเริ่มจาก สิบแปดนาฬิกานะครับ จังหวัดที่จะรายงานได้เร็วก็ขึ้นอยู่ว่าเป็นจังหวัดใหญ่จังหวัดเล็กด้วยนะครับของเชียงใหม่นี่ถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะครับอาจจะรายงานได้ประมาณหมายความว่าเสร็จหมดนะครับ ย้ำนะครับเป็นรายงานเป็นการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการของเชียงใหม่เนี่ยเดาๆเอาว่าห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับถ้าเสร็จก่อนนั้นได้เราก็จะดีใจมากนะครับสิ่งที่ต้องการก็คือความถูกต้อง ถ้าและ รวดเร็ว ถ้าเอารวดเร็วแล้วไม่ถูกต้องก็อาจจะ สร้างความสับสนก็อาจจะไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามได้ในช่องทางที่ว่านะครับ
กฎหมายช่วงหน้าเขตอะไรเงี้ยไหม
จริงๆแล้วก็ ทุกคนก็รู้ว่าขอบเขตในการ
เออ
ดำเนินการเนี่ยควรจะเป็นไปตามกฎหมายอย่างไรนะครับก็ส่วนที่เรามีความชื่นชอบเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่เราแสดงความคิดเห็นได้แต่อย่าให้ก่อให้เกิดความแตกแยกหรือว่าเกลียดชังอะไรนะครับเพราะว่าถ้าถ้าผมจะอ้างรัฐธรรมนูญปี หกสิบ มาตรา ห้าสิบ หน้าที่ปวงชนชาวไทยนะครับ
ครับ
ก็คือว่าทำอะไรก็ได้อย่าสร้างความแตกแยกในสังคมครับขอบคุณมากครับ